อ่ะแสมสาร part สาม
น้ำ น้ำกระเป๋าเปียก
ใช่ไหมครับทุกคน
เฮ้ยเจมันหันมันหมุนไงวะ
อันนี้ลงยูทูบอันนี้ลงยูทูบ
มันหมุนไงนะ
อันนี้ลง ยูทูบ มา
หมุนไงอ่ะ
เนี่ยครับกำลังขึ้นเรือ
มันใช้กล้องเดียว
ไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ
โหลดแท่งเลยโหลดแท่ง
อ่านะครับโอ้ยอิน
ถ้ามันไม่มีปลามากระโดดมากัดมันก็ไม่หล่นหรอกไอ้เหี้ย
ก็ไม่แน่ก็ไม่แน่ กูโดดไปอย่างนี้
มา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 เจเจ เฮ้ยโมไอ้เชี่ยผิดด้าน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 
ไม่ไม่เกี่ยว ถ่ายไหมเนี่ย
มันถ่ายมันถ่ายยังไงอ่ะ อ๋อถ่ายถ่ายแบบ เฮ้ยไม่ได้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 
ไม่กดวิดีโอถ่ายวิดีโอไปเลย
เจเจเจบีมบีมบีม
ทำไมสารเช็ค
สมัยสา
โอ้
ย
ย
สวัสดีสาวโซเชียลแคม
ใครจะคิดว่าเอาโกโปรมาวะไอ้ที่
ไม่ ไม่แล้วแล้ววันไหนนี่แหละ มีมันมีคนเล่นโดรนแล้วแสงดาวเอาไม้อันนี้ชูขึ้น
บีมระวังหมวกปิวนะบีม นนนนบีมบีม
นนนน
ระวังหมวกปิว
นนนน
ระวังคุณลงยอปิว
นนนนน
เฮ้ยคุณทะเบียนรถที่
ระวังมันหายนะ
เฟรมก็มันมึงจะโดนมัน
อ่านะครับตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนครับพี่เมน
มีสี่อัน
ไม่รู้ครับไม่รู้ ไม่รู้ กูไม่รู้เฮีย
โม
เรากำลังรอ
มีมีดูกระเป๋าให้กูหน่อยเปลี่ยนไหม ท้าย วางที่
ชื้นนิดนึง
วางที่ไหน
อะไรเฟรม